โอเค รถคันนี้ Volvo XC90 เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ของ Volvo ที่ทำมาหลายปีแล้ว แต่ยังหล่อยังดูดี ยังขับดีเหมือนรถสมัยใหม่ เป็นรถ plug-in hybrid สามารถ plug in แล้วก็ขับเป็นไฟฟ้าได้ประมาณ 70-80 โล แล้วก็ที่เหลือเป็นเบนซินนะครับ ซึ่งเวลาสตาร์ทมาถ้ามันชาร์จมาเต็มที่เนี่ย มันก็จะได้สตาร์ทมาไม่มีเสียงเครื่องยนต์เพราะเป็นไฟฟ้าจนถึงความเร็วประมาณหนึ่งแล้วมันก็จะ kick in เข้ามาเป็นเครื่องยนต์นะครับ 400 กว่าแรงม้าแรงมหาศาล แต่ว่าความรู้สึกมันออกมันนุ่มๆ เพราะว่ามันเป็นรถใหญ่แล้วก็นั่งได้ 6 คนนะ อย่างข้างหลังเนี่ยเห็นไหมแต่หลังสุดเนี่ยมันนั่งได้ไม่จริงเท่าไหร่ อาจจะลูกสาวผม 2 คนนะนั่งได้เด็กเล็กนะประมาณไม่เกิน 8 ขวบ 9 ขวบถ้าตัวไม่ใหญ่นะครับ ผมว่าประมาณไม่เกิน 10 ขวบนั่งได้ แถว 2 ก็นั่งได้ 3 คนนะครับ แล้วก็แถวหน้าก็เอาจริงสบายๆประมาณสัก 5 คน พอมานั่งกันรับลูกเนี่ยมาดูข้างหน้าเนี่ยก็คือซาชาซามาแล้วก็ บองโตเนี่ยนั่งนี่อีบี้เนี่ยอยู่นี่ แล้วคนที่ถ่ายคือซาเฟีย ก็นั่งกัน 5 คนก็โอเค สบายสบายสบายเปล่า
No.
No What อีบี้ลูกชายผมถือกล้องอยู่เขาบอกเขาชอบช่วงล่าง You like the suspension of this car? Why? Yeah เขาบอกอันนี้นิ่มกว่า
No noise.
No noise นี่คือถนนข้างหน้าเนี่ยดูดิครับขรุขระนะเพราะมันเป็น air suspension มันก็จะนิ่ม ปกติจะกระเด้งกันทั้งสี่ห้าคนเนี่ยกระเด้งกระดอนกันหมด แต่นี่ไม่มีปัญหาอะไร ขับสบายๆ น้ำไม่สะเทือน ความรู้สึกก็คือนุ่มละมุนนะครับ เวลาลูกผมบอกว่าเนี่ยรถยุโรปทำไมมันรู้สึกแปลกฉันรู้สึกว่ามันนุ่มเพราะมันเป็น แนวถุงลมใช่ไหมสภาพเนียบกริบนะครับ แล้วก็วิ่งมาก็ไม่เท่าไหร่ ขับช่วงล่างดี
ขอตัวช่วยครับ
ดีมากเป็นถุงลม feel ก็แนวยุโรปหนักแน่นนะครับ รู้สึกว่าเหมือน มันนี่คือด้านหลังก็เวลาเบาะมันขึ้นมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่เกินไปแต่ก็ใส่พอสมควรได้ประมาณสักฟุตครึ่งได้ Take your stuff out อ่าฟรีๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ไฟฟ้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วง Auto Hold มีเวลาหยุดเนี่ยกดเบรกแน่น ๆ แล้วก็ปล่อยมันก็จะไม่ไปไหนไม่ไหล ผมลองเหยียบออกตัวแรงๆ เวลายูเทิร์นเนี่ยช่วงล่างมันนิ่มมันอาจจะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ข้างบนก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ แนวเป็นสีดำดูดุดันแล้วก็ดูหรูหรานะครับ ความรู้สึกข้างในรถเวลาขับเนี่ยมันแพง เสียงข้างนอกเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ยินเลย แล้วก็ผมไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่แต่ว่ายี่ห้อเนี่ย Bowers and Wilkins เนี่ยเครื่องเสียงยี่ห้อพรีเมียมยี่ห้อดีนะครับ หน้าจออันนี้ก็มีมานานแล้ว ข้อหนึ่งของคันนี้ที่เขาเอามาให้ผมเนี่ยไม่มี Android Auto แล้วก็ไม่มี Apple CarPlay รุ่นใหม่กว่านี้เขาจะ มีเป็น Google เลยยังเหมือนกับตัว CX30 ที่ผมทำไปมัน Google System ในตัวเลย แล้วก็มี CarPlay กับ Android Auto แต่รุ่นที่ผมขับเนี้ยคันนี้ไม่มีนะครับซึ่งเวลาไม่มีเนี่ยผมก็รู้สึกแบบอึดอัดนิดนึงเพราะเราชินกับเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วขึ้นมาถึงอยากให้มันเชื่อมแล้วก็ขึ้นแผนที่ตามที่เราต้องการจะไปเลย นอกจากไม่มีApple CarPlay กับ Android Auto เนี่ยนอกนั้นก็ความรู้สึกไม่ตกรุ่นไม่ดูแล้วมัน โบราณเลยนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นรถสมัยใหม่ ความรู้สึกนุ่มนวลด้านขวา ตรงนี้ของพวงมาลัยเนี่ย ตรงนี้จะเป็น control พวกในหน้าจอแล้วก็พวกในจอนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยครับ cruise control adaptive cruise control ตรงนี้เอาไกลขนาดไหนก็ว่ามาจะใกล้ขนาดไหนก็ว่ามานะครับก็basic ตรงนี้แตรนะครับ ที่นั่งที่ผมนั่งเนี่ยมันเป็นแนวแบบห่อตัวนิดหนึ่งเพราะรถมันเป็นรถที่ค่อนข้างแรงมาก 400 กว่าแรงม้าวันโวนี้ไม่มีต่ำกว่า 400 นะ แรงบิดสูงมาก มันจะแนวแบบนั่งแล้วล็อกเลย ไม่ได้เป็นสบายเหมือนพวกรถ Family ซึ่งผมจะชอบแนว Family มากกว่านั่งแบบโล่งๆ ไม่ต้องรัดตัวมากนั่งสบายหย่อนก้นขึ้นมานั่ง แต่อันนี้จะมีแนวรัดถ้าใครขับชอบขับสปอร์ตแล้วก็แนวรัดๆเนี่ยทุกอย่างมันจะล็อกเข้าที่หมดเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะไม่หลุดเนี่ยมันจะเข้ากับไหล่แล้วเวลาจะออกจากประตูเนี่ยตรงก้นนะครับตรงเนี้ยมันจะติดนิดหนึ่งเพราะมันงัดขึ้นมาเพื่อล็อก Sunroof มี
Standing by.
ใครชอบ Sunroof ก็มีให้ แต่ว่าเปิดได้แค่ตรงนี้ แค่นี้ได้แค่นี้ ได้ด้านหน้า ด้านหลังไม่ได้ ปิดแล้ว You gonna get in trouble? I'll put this on the คำโต and you get in trouble.
ความโกรธ
ความโกรธฮะดิษเท่าไหร่ช่องฮะดิษความโกรธดิ
It's that
แปลว่า
จงหลีกเลี่ยงความโกรธ
จงหลีกเลี่ยงความโกรธฮะดิษที่
มันโดย
ฮะดิษที่สี่
I also have hadith.
Can't you remember it?
การขอยืม No, I have ความอิจฉาริษยา And I have what else is there? การทุจริต
Just say the whole thing in Arabic. Don't just say what it's about. สรุปข้อดีนะครับของรถ Volvo XC90 เนี่ยก็คือนุ่ม แน่น เงียบ ขับสบาย แล้วก็แรงด้วย ได้ feel ยุโรปเลย ถ้าใครชอบ feel ที่ยุโรปผมว่าโอเค แต่ว่าคันนี้ผมบอกไว้ก่อนจะไม่ได้แนว Family จะไม่ได้แนวบ้านๆนั่งข้างหลังเนี่ย จริงๆอ่ะประมาณ 4-5 คนกำลังดี 2 คนสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วมันนั่งลำบากนิดหนึ่งผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ เอาเป็นกิมมิคเฉยๆ ตรงนี้ก็คือแน่นอนเป็นแบบนิ่มอยู่แล้วนะครับ Luxury อยู่แล้ว เดินเข็มดีมากนะครับกลิ่นหอม ผมชอบดมมากครับ จริงๆเหมาะกับผมตอนที่ยังไม่มีลูกนะเนี่ยแต่มีลูกแล้ว ใครสนใจก็เอาไปแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบ Volvo นะครับ รถคุณภาพดีอย่างคันนี้ XC90 วันนี้ไฮบริดมีแบตประมาณ 18 กิโลวัตต์ ใครชอบแนวนี้หรือเหมือนรถไฟฟ้าในคลิปที่แล้วที่ทำเนี่ย มีรถในสต็อกอยู่จำนวนจำกัด ให้ติดต่อไปที่ Volvo Wearnes หรือ Wearnes เนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไง Wearnes นะครับ หัวหมาก มีจำนวนจำกัดรีบติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XC90 XC60 หรือจะเป็น V60 จะเป็น ซีดานมีรถในสต็อกอยู่ แล้วก็รถไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น EX ดูดิชื่อมัน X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  C E X งงไปหมด ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไปดูราคาโปรเขาชัดเจนนะครับ 0% 84 เดือน ติดต่อดูรีบด่วนนะครับ ถ้าผมมีตังค์ซื้อไปแล้ว แต่ไม่มีตังค์ก็เอามาป้ายยาให้ทุกคนดูว่าเสียดายถ้าไม่ได้นะครับ ติดต่อใครติดต่อคุณทูนคนนี้เขาดูแลผมมานานละเซลล์นะครับคุณทูนเดี๋ยวจะมารับรถไปละ ราคาไปเช็คดูว่ามีรถรุ่นอะไร ราคาเท่าไหร่ในเพจของ Volvo Wearnes มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
Wearnes Volvo Wearnes หัวหมาก
เอารถไปได้เลย แล้วก็ผ่อนได้เลยนะครับลองติดต่อดูนะครับ
ติดตามดูว่าคราวหน้าจะมีอะไรมาอวดกันบ้างนะครับ